สวัสดีครับ ชื่อ satapon บุตรน้อย รหัส 116330462045-8 ครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปทำนะครับ เราต้องเช็คVPN ให้เรียบร้อยนะครับว่า connect หรือยังอันนี้เรียบร้อย connect เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็เข้า SQL ได้เลยครับ เข้าโปรแกรม โอเค พอเข้าโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ กดบวกนะครับ แล้วตั้งชื่อให้มัน ตั้งชื่อให้มันก็เป็นจะทำข้อ 6 นะครับ ผมตั้งเป็น F6 แล้วกัน แล้วก็เรื่องนี้ก็ S 11633046204 5 นะครับ password จะเป็นก่อนขีดนะครับ3ตัว045 045 นะครับ hostname 203.158.253.201 port Oracle นะครับSID เป็น Oracle CL Test โอเค test เรียบร้อย โอเคแล้ว connect ไป เราก็ได้ หน้าต่างว่างแบบนี้เรียบร้อย คราวนี้เรามาดูโจทย์นะครับ แสดงชื่อนามสกุลพนักงานแผนกสังกัดและเงินเดือนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิม select first name last name โอเค ชื่อแผนกครับ department department ID นะครับ แล้วก็เงินเดือนก็เป็น salary ry นะครับ โอเค เอามาจากไหนล่ะ from HR employee มาจาก employee นะ เอา O Y employee นะครับ โอเค ผมตั้งชื่อเล่นให้เป็น E นะครับ แล้วก็ผมก็ใส่อันนี้ไปแล้ว ใส่ชื่อเล่นให้มันครับ ว่าเอามาจากไหน เอามาจากไหนครับ ก็คือเอามาจาก HR employee มาเรียบร้อย คราวนี้ก็ทำส่วนของ query ก่อนครับ Query โจทย์บอกว่าที่มีเงินเดือนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเงินเดือนของแผนก พนักงานนะครับ เราก็มาทำดูครับก็ select เหมือนเดิม select ครับ AG คือค่าเฉลี่ย AVG เงินเดือน salary ค่าเฉลี่ย ผมจะตั้งชื่อให้ AVG นะครับให้เป็น A แล้วกัน Department ID นะครับ ชื่อแผนก from มาจากไหน HR employee นะครับ group เราจะจัดกลุ่มนะครับ เราจะเอาจัดกลุ่มก็ใช้คำสั่ง group by group by เอาส่วนไหนล่ะ เอาส่วนของ department มานะครับ department department ID อันนี้ได้ละผมเดี๋ยวลองรันดูว่า ลองสอง สาม โอเคนะครับ โอเคคราวนี้มันก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนของ ค่า เขาเรียกว่าsalary ครับ ค่า subquery เราได้มาแล้วครับโอเค ปึ๊บเราจะทำ subquery ครับก็ วงเล็บเหมือนเดิมเราสร้างเหมือนแบบ table เล็กๆอยู่ข้างใน เล็กๆอันนี้ไม่ต้องเอานะครับ เล็กๆอยู่ข้างใน ปึ๊บ โอเคแล้วก็ก๊อปวางปึ๊บเรียบร้อยลงมา อันนี้ต้องเป็นนะครับ อันนี้เราก็ทำส่วนของ คำสั่ง where ครับ ให้ข้อมูลมันสอดคล้องกันแล้วก็ ให้ค่าข้อมูลให้มันปริมาณมันน้อยลง นะครับ ก็ where อะไรล่ะ where employee เอ้ย where department นะครับ department id เท่ากับ ผมจะตั้งชื่อสักทีเดียว ตั้งชื่อเป็น k นั่นเราตั้ง k ไป k department นะครับ id โอเค แล้วก็เราใช้เชื่อมเงื่อนไขครับ ก็ใช้ and คำสั่ง and นะครับ เป็น เงินเดือน จากโจทย์นะครับ ก็บอกว่า ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเงินเดือนนะครับ ที่แผนก ก็เป็น salary คนที่มีเงินเดือนน้อยกว่าก็ salary น้อยกว่า ค่าเฉลี่ย ดี ครับ คราวนี้เรามาดูกันว่ามันจะได้ไหม ขึ้นแล้วเรียบร้อยเราจะมี first name last name department ID และ salary เรียบร้อยครับ ก็แสดงผลเรียบร้อยตามนี้ครับ ก็จบไปแล้วกับบทที่ 6นะครับ ก็ มีรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ